Det kommer banan.
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
เราจะมากินผลไม้โชว์นะคะวันนี้ ไทยรัฐจะ ซื้อทุเรียนมาหลายวันแล้วค่ะ ก็ วาชุกุ นี่เป็น วาเห็ดนะ
Morell. Morell.
ฮะ
Morell.
มูเรน
Ja.
มูเรนคนนะ เชอรี่บ้านเราค่ะ พูดถูกไหมไทยรัฐ เฮ้ยนี่ไทยรัฐอยากมาโชว์นี่ ทุเรียนค่ะก่อนที่จะโชว์ทุเรียนเราก็ ไทยรัฐได้ทุเรียนครั้งหน้าจะเอามากินโชว์อันแบบแบบที่ดีกว่านี้อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมี อันนี้เป็นเชอรี่นะคะ ก็ กินเชอรี่ให้ดูมันดีไหมคะ อืม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะที่ทุกคนที่เข้าผ่านมาดู มีนิดเดียวแต่ถ้าถ้าอยากโชว์ ครั้งหน้าถ้าไทยรัฐถ้าได้ทุเรียนดีกว่านี้นะคะ หรือว่าเป็นทุเรียนปักใต้อะไรนี่แหละค่ะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็ยอมกินเลยค่ะเขาเอื้อนยอมกิน ไทยรัฐมีนิดเดียวค่ะอันนี้ก็หมอนทองนะคะแต่มันก็คงแต่ละที่มาไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เอามาโชว์กิน กินคนเดียวเนาะ ซื้อมาหลายวันแล้วค่ะโอ้ยนี่ นิ่มๆกินลูกนี้โชว์ก่อนเนาะ มีนิดเดียวแต่ก็อยากโชว์ทุกคน อยากโชว์กินนะคะ แต่จะกินไอ้ที่ เห็นไหมคะ เห็นไหม ทำเลยโอ้ ให้กินแค่นี้ก็ ก็ค่อยๆกินยอมกินนะคะบ้านเฮาเอิญ คารายอมกิน เพราะว่ามันหาซื้อยากนะคะแล้วก็ มันไม่ค่อยมีอะค่ะ เนี่ยมีแค่นี้ค่ะก็อย่ามากินโชว์ทุกคนทุเรียนไทยเราจะกินโชว์อยู่นะคะแต่อาจจะกินโชว์ไม่หมด แต่แฟนอาจจะไม่ได้กิน ด้วยนะเพราะว่าเขาอาจจะดื่มเนาะ นี่ค่ะกินโชว์ อืม อืม โอ้ <laughs> หวานอยู่ค่ะ <laughs> Very good
Mm.
ได้
Glemte potetene i stad, jeg, så jeg.
แฟนเขาต้มมันอยู่ค่ะ เขาเข้าไปดู แล้วมากินโชว์ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวจะหมุนกล้องไปออกไปให้ดูเนาะ กินแฟนกินอันนี้เพราะว่าเขากินอันนี้ไม่ได้นะคะ ลูกไทยรัฐก็ไม่ชอบ ไทยรัฐชอบคนเดียว แล้วมากินทุเรียนโชว์ทุกคนค่ะ ที่จริงไทยรัฐเนี่ยอยากจะมีทุเรียนเยอะๆวางแล้วก็ให้ทุกคนเห็นไปด้วย อยากจะโชว์แบบนั้น <laughs> แต่มันไม่มีอะค่ะ อันนี้ก็ต้องยอมกินเนี่ยค่ะ แบบว่าเขาเอิ้นยังค่ะ ยอมกินภาษาไทยเขาเอิ้นยัง ประหยัดเอ่อ ค่อยๆกินนะคะ กลัวมันหมดนะนะ ภาษาไทยเขาเรียกงี้ไหม ถ้าบ้านไทยเราก็เอิ้นยอมกินนะคะ แต่จะยอมกินด่วนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันกินมันเหม็นอะ กลิ่นมันอยู่ในบ้านมันจะอบอวน แต่ไทยรัฐมัดถุงสามถุง ไทยรัฐซื้อมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้กินเนาะ เพราะว่า กะว่าให้มันเย็นไทยรัฐชอบชอบซื้อมากินอยู่แต่ว่าซื้อมากินก่อนที่จะกินไทยรัฐต้องไปแช่ตู้เย็นก่อน เอาถุงมัดมัดมัดหลายถุงก่อน แล้วค่อยเอามากินอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ มันกรอบๆแล้วก็ หวานๆโอ๊ยอร่อยค่ะ ได้กินกับบรรยากาศอย่างนี้ก็ ดีมากแล้วเนี่ย ดูอากาศข้างนอก ถ้าเราอยากหมุนกล้องออกไปข้างนอกให้ทุกคนดู อยากให้เห็นว่ามันอากาศดีดีค่ะ แล้วก็ ตักพริกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เห็นไหมคะอากาศมันดี กินทุเรียนอยู่อย่างเงี้ย หมุนมาหน่อย ยืนกินทุเรียนให้ทุกคนดู เห็นไหมเนี่ย ยืนตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ กระถางลูกไม้ อืม เห็นไหมไม่เห็น อยู่ไกลเกิน ขยับมานิดหน่อย เห็นละ อืม ประมาณเนี้ย ไม่เห็นหัวตัวเองซะอีก <laughs> สงสัยต้องไปตั้งอย่างนั้น ตั้งอย่างนี้ไหม จะได้เห็น โอเค อยากทุกคนเห็น บรรยากาศ อืม นะ ต้องมานั่งกินทุเรียนให้ทุกคนดูนะเนี่ย <laughs> ใครผ่านเข้ามาดูช่วยกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยนะคะ <laughs> กดให้แด้ติดตามไทยรัฐแด้ค่ะ อืม หมุนกลับมาหาแฟนไทยรัฐเหมือนเดิมนะ เมื่อกี้วางอยู่ไหน โอเค กลับมาที่เดิมนะคะ จะกินเห็นไหมมันกินหมดอันนึงละ ต่อค่ะ น่าจะกิน สักสองชิ้นเนาะ แล้วอันนี้ตำส้มตำเสร็จก่อนค่อยจะมากินเองจะตำส้มตำอยู่เนี่ย อากาศดี มีส้มตำไทยรัฐย่างไก่ไปแล้ว ไทยรัฐแฟนไทยรัฐต้มมันฝรั่งอยู่ ไทยรัฐก็อยากกินอันใหญ่ๆให้ทุกคนเห็น อันนี้อันนี้กรอบค่ะ ดู เฮ้ย เขาชอบกินอยู่นะ อยากซื้อมาเต็มๆเยอะๆแล้วก็เอามา กินทุกคนกิน บ้านเราทุเรียนปีนี้ถูกไหมคะ ถูกหรือแพง กินอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ให้ทุกคนดูแล้วก็จะมาสับส้มตำจะมาสับบักฮวงให้เบิงนะคะ สับมะละกอ เอาไหมคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ อากาศดีใกล้จะปิด ใกล้จะปิดเอ่อ ใกล้จะหยุดยาวแล้วค่ะ อืมอร่อย <laughs> ไม่อยากเขากิน มันจะบาปไหม ให้ไม่เผลอไปดิ
Mm.
เผลอไปดิ อืมให้กินนิดนึง มันจะไม่ได้บาป <laughs> Veldig god.
Ja. Ja, ja. Mhm.
ใส่พูดได้ อืม ให้กินเยอะไม่ได้
Hva er det?
ทุเรียน
Det var veldig godt.
<laughs> มีน้ำแล้ว <laughs> ลิสนใช่ไหม อยากให้แกกินอยู่แต่ว่า มันมันดื่มไม่ได้ค่ะเขาดื่ม มันจะร้อนนะ ถ้าวันไหนเขาไม่ดื่มเขาจะให้กินเนาะ อืม <laughs> อร่อยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังไทยรัฐได้ทุเรียนที่แบบ แบบเกรดดีๆกว่านี้นะคะไทยรัฐจะมากินโชว์อีก อันนี้ก็อร่อยค่ะ มันก็หวานมันมันไม่มีความ ทุเรียนน้ำไม่เข้าอะไรแบบนี้ค่ะ อืม มานั่งกินทุเรียนให้ดูค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะสับมะละกอให้ดูนะคะ แต่อันนี้ ให้เราจะจะจงไว้กินตอน กินข้าวเย็นแล้วค่ะ จะจะเอาไว้กินตอน กินอาหารเย็นเสร็จนะคะ ประหยัดไว้ <laughs> พอแล้วค่ะ โอ้ยเสียดาย โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยพบกันตอนนั่งสับมะละกอนะแฟนก็จะได้นั่งกินไอ้นี่ เชอร์รี่ ไทยรัฐกินแค่สองชิ้นให้ทุกคนดู อันนี้ไทยรัฐจะ ประหยัดไว้ กินตอนอีกครั้งหนึ่งหลังอาหารเย็น เดี๋ยวเอาไป แช่ตู้เย็นไว้ต่อ ไทยรัฐมีตู้เย็นอีกตู้หนึ่งอยู่ข้างในค่ะมีสองตู้ เอาไปซ่อนไว้ตู้นั้นค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกินหลังตู้เย็นหลังนั่น อร่อยอร่อยมันกรอบๆนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่บ๊ายบาย อะไร อะไรบ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ โอเคนะคะ แล้วว่าจะหมุนกล้องออกไปข้างนอกอากาศมันดี หมุนกล้องจับเฟรมไป โอเคเราก็หมุนไป ก่อนที่เราจะจากกันไปให้ไปดูบรรยากาศข้างนอก เด็กๆเล่นฟุตบอลโรงเรียนค่ะ โรงเรียนลูกชายเรียนปีสุดท้ายละ โอเคนะคะ